ไว้ใส่หัวหมานะ
ไปต้มมาม่าให้พ่อกินหน่อย
เอา โอเค
โอ้ย อยากกินหิวข้าวแล้วเนี่ยลุงวิทย์อยู่ไหนอาร์ตี้อยู่ไหน อาร์ตี้มาหรือยัง
พ่อแม่
ครับไหนไหนพ่อแม่
นี่
นี่ไง
ไง
รักพ่อไหม
แล้วพ่อ
รักแม่ไหม
ทำแม่กี่
สงสารแม่ไหม
แม่ที่พ่อ
สงสารแม่
อย่าแม่พ่อแม่
แม่ไปทำงาน
ไม่ได้แนะนำ
ถามแม่แม่เหนื่อยไหม
แม่เหนื่อยไหม
หนูเป็นกำลังใจ
แม่แรงตาตาย
ให้แม่นะ
นี่
ให้แม่นะ
ก็ เก่ง
<laughs> หนูเป็น
นี่เป็น
กำลังใจ
กำลังใจ
ให้แม่นะ
ให้แม่นะ
รักแม่นะคะ รักแม่นะคะ
นี่
<laughs> จุ๊บจุ๊บรักแม่
ไม่ใหญ่
รักแม่
ยกมา
รักคะ
ว้าว
รักพ่อไหม รักพ่อไหม
นี่จะพ่อ นี่จะพ่อ
พ่อนี่พ่อ
พ่อเยี่ยมไปเลย
หนูเป็นลูกแม่กับพ่อนะลูกแม่แอนพ่อบอย เห็นไหมนี่แม่ร้องเพลงนี่หนูสงสารแม่ไหมแม่ทำงาน ซื้อนมให้หนูเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมแม่ไม่ได้นอนอยู่บ้านเลยหนูนอนสบายอยู่บ้าน
นี่
พวกเรานอนสบายอยู่บ้าน
นี่แม่น้ำเพลง
แม่ร้องเพลงแม่ไปทำงาน
ไม่ได้นำน้ำเพลง
ครับพวกเรานอนอยู่บ้านสบาย
ทำมันอะไร
สงสารแม่ไหม
นี่ แม่
แม
แม่กลับ่บ้าน แม่กลับบ้าน
แม่ไปทำงานอันนี้ใครเนี่ย
นี่เพชรแต่น้ำเพชรดูเพชร
เพชรพลอย
นี่ เพชรช่วยพ่อ นี่
พ่ออันนี้พ่อ
นี่ นี่พ่อ
เดี๋ยวพ่อก็ไปทำงานเหมือนกันเนี่ย
นี่
ใคร
ใน
พ่อ
พ่อใน
พ่อ
พ่อกลับมาในนี่ใน
เดี๋ยวพ่อกลับบ้าน
นี่ใน แม่
แม่
แม่กลับบ้านนะนี่
เอ้า
นี่
ใคร
นุมุด
ลุงมด
พ่อนี่พ่อแม่
พ่อแม่
นี่
อันนี้ใคร
แม่แม่
แม่แม่สวยไหม
ไม่ช่วย
รักแม่ไหม
ทับแม่
จุ๊บแม่ก่อน
นี่จุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บแม่อ่ะจุ๊บ อ่ะจุ๊บแม่ จุ๊บแม่
นี่แม่น้องเพลงจุ๊บแม่
แม่ร้องเพลง
จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ก่อน
อ๋อจุ๊บแม่ก่อนแม่ร้องเพลงเบิ่งในพี่น้อง เพิ่นเบิ่งแม่เพิ่น
เดี๋ยว
ไปมองกล้องนี้จะร้องไห้เลย
เนี่ย ไปตรงนี้พ่อ
อันนี้พ่อรักพ่อไหมคะเนี่ย
พ่อ
เอาจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บพ่อหน่อย
แม่
มาจุ๊บจุ๊บแม่
แม่ไปไหนนี่
แม่ไปไหนนี่
นี่ เนี่ยนี่ไปตรงเนี้ย นี่ไปตรงเนี้ย
แม่ไปเที่ยว
นี่แม่ไม่ไปเที่ยว
เอาพ่อ
พ่อนี่พ่อ
รักพ่อไหม
แล้วพ่อนี่
จุ๊บหน่อย จุ๊บพ่อก่อน
นี่จะพ่อก่อนจะพ่อก่อน
จุ๊บพ่อ จุ๊บพ่อสิอาจุ๊บโอ้
นี่
เด็กหน่อยเนาะ
น้องไปตรงนี้น้องไปตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวปีหน้าไอ้เทอมหน้าหนูเข้าโรงเรียนนะไปเจอเพื่อนเยอะๆนะ
โอเค
โอเค
พี่พิม
หนูต้องตั้งใจเรียนนะ
อัน
เข้าใจไหมครับเข้าใจไหม
เนี้ย
ต้องเป็นเด็กดีได้อย่างงอแง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย
<laughs>
พอกินข้าวแม่ก่อน
พ่อกินข้าว
นี่ เนี่ย
อาวิวอาเอิง อา
แม่
อันนี้แม่อันนี้อาเอิง
แม่เอาอุ่นกิน
ปุริสายนะเนี่ยนามสกุลเหมือนหนูเลย
เนี่ย แม่
อาวิว
อาบิว
ปุริสาย
ไม่ได้ไทย
เหมือนกันกับน้องพลอยเลย
นี่ นี่อ่ะ
อร่อยอย่างนี้เลย
มานี่กินส้ม
เห็นลูกนึง
เป็นหิวอ่ะ แม่เข้าป่าเห็นไหม แม่จ๋า
แม่จ๋า แม่ไปไหน
แม่ไปไหน
นี่แม่ไปที่นี่
แม่เข้าป่า
แม่เข้าป่า
นี่แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แสดงว่าแม่ลงเวทีมาพักเบรกไหมเนี่ย <laughs> รักแม่นะ แม่สู้ๆนะ พลอยเป็นกำลังใจให้แม่นะหนูอย่างงอแงนะลูก โตเร็วๆรู้ความเร็วๆอย่าดื้ออย่าซน
แม่ แม่ แม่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  แม่แม่
ให้ดู เนี่ยเห็นไหมแม่ลงบันไดเลื่อน
เนี่ย
แม่ไปเที่ยว
มันไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
โอ้ไปหาอาวิว
อาวิว
เดี๋ยวปีหน้าถ้าหนูแบบรู้ความพ่อจะพาหนูไปเลยไปเที่ยวญี่ปุ่นไปด้วยกันนะ อาบอกว่าไปเรียนภาษาอยู่นั่นก็ได้
นี่หนูไปตรงเนี้ยแม่
ไปเป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะ ไปไหม
ไป
ไปค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
โอเค
นี่แม่ ไม่ไปไหนเอา ไม่ไปไหนเอา
อืม
ไม่เดินผ่านนี่ บุ
ครับ
น
บุญบุญรถไฟ
จะไปปุ้มปุ้มแม่
ปูนปูน
นี่แม่แม่ แม่นี่ แม่แม่จำกรรมมาอยู่ นี่พ่อ หนูจำพ่อไหม หนูจำแม่ไหม
ไอทิศนอนหลับแล้วครับ
พ่อที่
เดี๋ยวถ้าไปหนูรู้ความนะไม่งอแงพ่อจะพาไปเที่ยวเลยไปหา อาอยู่ญี่ปุ่นไปหน้าหนาวพาแม่ไปด้วยนะไปอะไรนะไปดู ซากุระ ดอกซากุระ <laughs> อันนี้ไปก็ไปแค่2 วันไม่ได้เดินทั่วเลยค่ะอยู่แค่ในเมืองก็นี่แล้วก็อยากไปเจอน้องซื้อบ่อยากเสียคำเบา
ที่
น้องเคยก็ร้องเพลงโดเรมอน
ไอ้ยา พ่ออุ้มเพชร
พ่อ
นี่
อุ้มเพชรยังไงน้องพลอยนะนี่ น้องพลอยอุ้มตัวเองนี่แหละ
พ่อยังจะตรงนี้เนี่ย
อุ้มตัวเอง แล้วอุ้มน้องพลอยนั่นแหละ
นี่พ่อ
ครับ
นี่พ่อจะยิงแม่จะไป นี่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  ดูดิ
พรุ่งนี้พ่อจะไปไลฟ์สดหนูไปกับพ่อไหมเนี่ยไปไหม
ไป
ถ้าไปเราก็เอารถตู้ไปด้วยกันเลย
ไปค่ะ
จะไปไหน นี่ปูปูกิน
ปู ปูเห็นหลวงพ่ออยู่ในกล่องพ่อปูพะนะมาเอาไหว้ปู่ไหว้ปู่
พ่อปู
มีบีใส่สินมีแต่ออกมาหันทวดทวดทวด ไอ้ยายบีว่าคอยของยายบีว่าเป็นทวด
นี่แม่ ดูดิ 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 ดูดิดูดิ ดูดิ
อากาศร้อน ผมว่าไม่ค่อยร้อนนะครับ วันที่ผมไปก็ประมาณ24 25 องศา20ตอนคืนประมาณ 20 22ผมก็ว่าโอเคอยู่เดิน
นี่ พ่อกลัว พ่อกลัว ตรงเนี้ยพ่อกลัว
กลัวใครกลัวอันนี้อาบิก
พ่อกลัว พ่อกลัวอาวิกนะ
ผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์
แม่พ่อกลัวแม่
ไม่ใช่แม่นี่โกกิ
พ่อกลัวกิ
<laughs>
นี่ กิ
หน้าตากำลังเป็นสาวพี่น้องกำลังเป็นตาสั่ง
นี่ นี่ พ่อยังกลับมาก่อนนี่ แม่ยังกลับมาก่อน
รถใครอ่ะ
แล้วพ่อ
ลุงโน้ต
นี่พ่อแม่
<laughs> พ่ออุ้มตัวเองชี้ไปที่ตัวพ่อ
เนี่ย พ่อ
อีหลาใส่ชุดเพชรเด้เดี๋ยว
ดูชี
อีกสักหน่อย4-5 ขวบ
ดูชี
ใส่ชุดเพชรได้เลยหนูฝึกร้องเพลงนะหนูจะเป็นนักร้องไหมลูก
ดูชี
เป็นไหม
เป็นนักร้องจ้ะ
เป็นนักร้องนะ เพชรเป็นแดนเซอร์เหรอ
โอ้ย
โอ้ย
พ่อดำอ่ะ
เออพวกน่ะยื่นให้คนเบิงพร้อมเป็นพร้อมพวกนี้ไหนไหนไหนพ่อลำพ่อลำเอาให้คุณย่าคุณยายดู
พ่อดำ นี่ นี่พ่อดำอ่ะ
พ่อลำ
พ่อดำที่เฉย
อืม
พ่อดำถือนี่พ่อดำ
เออ มันปักเป็นบ่
ถือไปตรงนี้เราไปตรงนี้
ทาหูด
เรื่องเนี้ย
พ่อ
จอนี่คือ
เฉย พี่ต้อง ต้องร้องเพลง
ต้องร้องเพลง
นี่ต้องร้องเพลง
อืม หูจังหวัดยายตรง
ต้องร้อง
เอาแมนอีหลีแหม อ้าวหูจักหอดว่ายายตรงแหมพี่น้อง ตรงร้องเพลงพะนะ แม่นอีหลีนี่แม่ยายตรงแม่นี่แม่ มีตรง ยายตรง
ต้องร้องเพลง้
โอ ยอีหล่าหูจักหอดยายตรง
อืม
มึงเงืดแท้
นี่ นี่
สมองเกิดไว้
โอ้ยพี่ใจต้อง
ยายโต้ง
ใจต้องนะ ดูจี
ยายโต้งตลกไหม
ใจต้องดู
หัวล้านไหม
นี่ใจใจต้อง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 
ยายโต้ง
ใจต้องนั่น
ยายโต้ง ยายโต้งหัวล้านไหม
นี่ใจต้องนะใจต้องนะ
นี่ เอ้ย
พ่อรำนะ
พ่อเรา
พ่อร้องเพลง
พ่อเรา
พ่อร้องเพลง
พ่อร้องเพลง
พ่อเรามา
หยุดหยุด นี่ ไม่ไหว
พ่อ
พ่อ
ครับ
นี่ แม่ นี่
นาฬิกาตู้เย็นเขาตรงบ่ แสดงว่าเที่ยงคืน
นี่แม่
เอาหาว่ากระหาทุ่ม
แม่แม่พ่อพ่อพ่อ
8 นาที
อ๋อ
พ่อแม่มิ่งใกล้ๆออก
แม่ร้องเพลง
มันเกินเที่ยงคืน
นั้นรู้สึกว่ามีโอกาสหายใจ
นี่แม่
มันสิเป็นจังหวะมันเด้เอาเซ
เพลงใหม่แม่
เอาเซ
ขอให้แม่ดัง
สร้างตำนานรู้สึกว่ามีโอกาสหายใจวะเถอะ
ดังไหม
เอาเซ
ดังไหม
ยัง
ดัง
สร้างตำนานชีเซอ
สร้าง โอเค
ร์
พ่อแม่
ครับ
แม่ชีชื่อ
ชีเสิร์ฟเอาร้องใหม่ชีเสิร์ฟ
ที่เธอ
ทีเสิร์ฟ
ที่เจอแม่
ทีเสิร์ฟแม่ร้องชีเสิร์ฟอ่ะฟังนะ
สร้างตำนานชีเสิ
โอเค
ร์ฟ
อ่ะร้อง ชีเสิร์ฟ
เอาให้โดดนะ
อ๋อ
และก็มีคำว่า one two three
อ๋อและชีเสิร์ฟอีกแล้ว
โอเค เอาเซ
เอาเซ
แต่ว่าเครื่องเสียงดิ
นั่นเห็นไหม แม่ร้องเพลงขอให้แม่ดังๆนะ
แม่นังนะ
ชีเสิร์ฟ
ที่เจอ
ชีเสิร์ฟ ใคร
ที่เจอ ไม่ใช่เสื้อผ้าพ่อ อาบน้ำ อาบน้ำ
นี่แหละชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟน้องพลอยนี่ชีเสิร์ฟเสิร์ฟรอยยิ้มให้คุณย่าคุณยาย ใครเนี่ยกลัวไหม
กลัว
กลัวเอ็มออน <laughs> นี่วันนี้ก็มาปักหมุดขายของนะขายแชมพูขายครีมอาบน้ำขายยาสีฟันขายทรีทเมนต์นะฮะก็ไปติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจ Boss Care นะครับเผื่อมีโปรโมชั่นดีๆอะไรอยู่ตรงนั้น
ตรงเลย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตลาทุกคนไว้แค่นี้ก่อน น้องพลอย bye bye บอกคุณย่าคุณยายก่อนนี่ น้องพลอย bye bye ก่อนนะหนูไปนอนก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับเนี่ยเหมือนพ่อทำเนี่ยลูกสวัสดีครับง่วงแล้วไป
หาไม่เด่น
ยาย